พระพุทธรูปหักหมดเลย อันนี้ เจดีย์ มีเสมาด้วย รู้สึกแน่นหน้าอก เดิมชื่อวัดหัวเมือง หรือวัดศรีสามเมือง โบราณสถานที่สำคัญในวัดก็คือพระปรางค์ ซึ่งมีลักษณะศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนต้น ราวพุทธศตวรรษที่ 21 ที่มักนิยมทำรูปครุฑและอสูร ถือกระบอง ประดับอยู่เหนือชั้นเชิงบาท การสร้างปรางค์เป็นคติที่สืบทอดมาจากวัฒนธรรมเขมร แต่มีวิวัฒนาการ ในการให้มีรูปทรงที่สูงเพรียวขึ้นทั้งส่วนฐานเรือนธาตุและยอดปรางค์ อันนี้วัดหน้าพระธาตุ รู้สึกเข้ามาแล้วรู้สึกแบบแน่นหน้าอก มีหลายอย่างเลย